คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทรัมป์ พ่อปู่สันติภาพ ยุคล่าอาณานิคมเวียนกลับมาอีกครั้งในรอบ หก ศตวรรษ รอบใหม่สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เปิดศักราชโดยสหรัฐอเมริกา มหาอำนาจโลก เจ้าของสัมปทานประชาธิปไตยซอนทีม ทรัมป์ส่งกองกำลังทหารเข้าปล้นประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งมีแหล่งน้ำมันสำรองใหญ่ที่สุดในโลก จับตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร และภริยา ไปดำเนินคดีที่สหรัฐในข้อหาเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติด จากนั้นก็ส่งบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเข้าไปครอบครองแสวงหาผลประโยชน์จากแหล่งน้ำมันทั้งหมดนั้น มาตะเภาเดียวกับประธานาธิบดีจอร์จบุชในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยหวังยึดแหล่งน้ำมันในอิรัก ก็ยกเรื่องประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซนสะสมอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นบังหน้า แล้วส่งกองกำลังบุกถล่มอิรักแหลก ถล่มเสร็จก็จัดสรรปันส่วนแหล่งน้ำมันในอิรัก ให้บริษัทน้ำมันหุ้นส่วนเข้าไปสูบเลือดตราบถึงทุกวันนี้ ส่วนข้อหานิวเคลียร์ไม่เคลียร์เพราะยกเมฆขึ้นมา ถึงกระนั้นซัดดัมก็ต้องตายด้วยการถูกจับแขวนคอ เวเนซุเอลาก็ถูกแบบเดียวกัน ทรัมป์จะส่งทีมงานนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเข้าไปบริหารประเทศแทน แล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าปล้นเอาทรัพย์สินแล้วยึดประเทศเขาเป็นเมืองขึ้นสหรัฐดอกหรือ แล้วนานาชาติมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ผมอ่านที่คุณวรวีมีสุขโพสต์สรุปไว้ ขอฉวยโอกาสนำเสนอ อังกฤษ นายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์กล่าวว่า รัฐบาลของเขาไม่เสียใจกับการสิ้นสุดระบอบมาดูโอ แต่ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นว่าการปฏิบัติทางการทหารของสหรัฐละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ กระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ออกแถลงการตอบโต้อย่างแข็งกร้าว เรียกร้องให้สหรัฐทบทวนจุดยืนและปล่อยตัวประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งตามกฎหมายทันที พร้อมย้ำว่าทางออกของปัญหาควรเกิดจากการเจรจา จีนกล่าวว่ารู้สึกตกใจอย่างยิ่งและประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้กำลังอย่างโจ่งแจ้งของสหรัฐ พร้อมเรียกร้องให้สหรัฐปล่อยตัวมาดูโรและภริยา และกลับมายึดมั่นในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ แสดงความวิตกกังวลอย่างยิ่งต่อบรรทัดฐานที่อันตราย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและกฎหมายระหว่างประเทศในระยะยาว ประธานาธิบดีลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวาของบราซิลกล่าวว่า การกระทำของสหรัฐคือการล้ำเส้นอย่างไม่อาจยอมรับได้ และเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศมีท่าทีตอบโต้อย่างจริงจัง กระทรวงการต่างประเทศไทยโพสต์ข้อความว่า ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธี โดยเคารพกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศ ใช้ความยับยั้งชั่งใจที่จะไม่นำไปสู่ความรุนแรงที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพลเรือนและเคารพในเจตนารมณ์ของประชาชนชาวเวเนซุเอลา ครับ ผมก็เก็บมาเล่าสู่กันฟัง อยากถามว่าการใช้อำนาจเถื่อนต่อเวเนซุเอลาของทรัมป์ครั้งนี้ สะท้อนถึงสงครามที่จะตามมาอย่างนั้นใช่ไหม ขอตอบว่าไม่ใช่ ในใช่ ที่ไม่ใช่ คือในขั้นนี้มันสะท้อนชัดเจนถึงภาวะเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะจากทางซีกโลกตะวันตก สหรัฐ ยุโรป มันไปไม่ไหวแล้ว โอกาสสูงที่จะพังครืนทั้งระบบมีมาก ก่อนจะลามเป็นโดมิโนเศรษฐกิจล้มตามๆกันไปทั้งโลกในปี หกเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ นี้ คนมันจน คนไม่มีจะกิน คนสิ้นทางไปหรอก ถึงจะปล้นเขากิน สหรัฐก็มาในนิยามเศรษฐีถังแตก ปล้นเวเนซุเอลาแบบแหกกฎแหกกติกาโลก ด้วยหวังยึดเอาทรัพยากรน้ำมันเขา ยึดครองประเทศเขา ไม่ต่างยุคบ้านป่าเมืองเถื่อน เพราะอะไร ก็เพราะเศรษฐกิจสหรัฐมันถึงจุดใกล้พังครืนนั่นเอง เสือทรัมป์จึงหน้ามืด บุกเข้าปล้นเอาทรัพย์ไปค้ำเศรษฐกิจประเทศ มันปิดไม่มิดแล้ว ว่าตอนนี้สหรัฐหนี้ท่วมท้น ล้นพ้นตัว ซ้ำตูดกลวงโบ ดอลลาร์ที่เคยเป็นพระเจ้า ตอนนี้ไม่ต่างแบงก์กาโม เล่นพิมพ์เอาตามใจชอบ โดยไม่มีทองคำหนุนหลัง สภาพจริงก็แบงก์การ์ตูนดีๆนี่เอง อีกมิช้ามินาน กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำยังมีค่าสักกว่า ใช้เช็ดก้นยังเรียบกริบ ต่างกับแบงก์ดอลลาร์ นาทีนั้นแทบไม่มีค่าอะไรเลย สหรัฐปั่นหัวประเทศต่างๆ เหมือนปั่นจิ้งหรีดให้กัดกัน เพื่อจะขายอาวุธสงคราม แต่ก็ได้ผลไม่มากนัก แล้วตอนนี้เที่ยวบ้าทำสงครามกำแพงภาษีกับประเทศโน้นนี้ทั่วโลกถึงขั้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี ซึ่งคนสติดีที่ไหนเขาจะไม่ทำกันอย่างนี้ เศรษฐกิจก็แย่ แก้ไม่ตก ดอลลาร์ค่าก็ใกล้แบงก์กงเต็ก เป้าหมายอำนาจเดียวครองโลกก็กลายเป็นรำลิเกกลางแดด คำว่าอำนาจเป็นคำแทนของคำว่าศรัทธาและความเชื่อ เมื่อสหรัฐทำตัวให้เสื่อมศรัทธาและความเชื่อจากนานาอารยประเทศ นั่นเท่ากับสหรัฐอำนาจเสื่อมไปแล้ว อำนาจก็เสื่อม เศรษฐกิจก็ทรุด สหรัฐจึงต้องใช้กำลังเป็นอำนาจ เข้าปล้นชิงเอาน้ำมันจากเวเนซุเอลา และขั้นตอนต่อจากนี้ สูตรสุดท้ายที่จะใช้แก้เศรษฐกิจเป็นการปิดยุค คือสงคราม นี่มันมาเป็น step step ฉะนั้นซีกโลกอุษาคเนย์คือบ้านเราก็อย่าประมาทเรื่องสงครามเศรษฐกิจและสงครามยึดครองประเทศ จำได้ไม่ใช่หรือ ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศซีกยุโรปยากจนจากสงครามก็ใช้อาวุธเป็นอำนาจ บุกเข้าปล้นสะดมความมั่งคั่งของประเทศในอาเซียนที่ด้อยกว่าและยึดเป็นเมืองขึ้น กลุ่มนักล่าอาณานิคมก็มีสเปน โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาเป็นต้น ในย่านอุษาคเนย์มีไทยประเทศเดียวเท่านั้นที่รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของพวกตะวันตก ถึงกระนั้นยังต้องเป็นลูกแกะให้หมาป่าฝรั่งเศสข่มเหง เอาดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ลาว และพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพลให้เขมร กับอังกฤษ ไทยต้องยอมยกเมืองไซบุรี ปลิต กลันตัน ตรังกานูให้เขา แลกเปลี่ยนสิทธิ์ให้คนไทยในบังคับอังกฤษมาขึ้นศาลไทย นี่ชาติอาเซียนก็ต้องระวังประวัติศาสตร์ย้อนกลับ สมบัติที่ชาติตะวันตกปล้นไปจากชาติอาเซียน ตอนนี้มันกินที่ปล้นไปหมดแล้ว พร้อมจะรวมหัวปล้นใหม่ เอาไปป้อนเป็นรัฐสวัสดิการอีกครั้ง สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นั่นน่ะ มันก็องค์กรที่ยิวไซออนิสต์ตั้งให้เป็นเครื่องมือสหรัฐ เพื่อเดินแผนอำนาจเดียวครองโลก เห็นชัดๆ ฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรในด้านความถูกต้องชอบธรรม หรือสิทธิมนุษยชนบ้าๆบอๆ อันไม่มีอยู่จริง เหมือนคำว่าประชาธิปไตย ก็ดูสิ สหรัฐปล้นเวเนซุเอลา ซึ่งซึ่งหน้า นายกูเตเรส เลขา ยู เอ็น พูดแก้เก้อได้คำเดียว ผมวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง วิตกแล้วไง เรียกทรัมป์มาดีดไข่เป็นการลงโทษงั้นหรือ วันนี้ต้องบอกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน ธรรมเป็นอำนาจ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน อาวุธคืออำนาจ หวังสงบต้องเตรียมรบให้พร้อมสรรพ หน้าสิ่วหน้าขวานนี้ ต้องเอาประเทศเราให้รอดก่อน จะรอดแบบไหน อ่านนี่หน่อย แล้วค่อยๆคิด พงพมยมรัตน์ โพสต์นี้ตั้งใจวกกลับมา educate กลุ่มคนไทย ที่มักต่อต้านกองทัพไทยที่ทำสงครามกับเพื่อนบ้าน สงครามที่เกิดขึ้นทั่วโลกวันนี้ ไม่ได้มีอะไรเกินความคาดหมายครับ ทุกหนึ่งร้อยปี มนุษยชาติเราจะเจอแบบนี้เป็นไซเคิล ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มนุษย์วันนี้ก็ยังเป็นคนคนเดียวกับเมื่อ สี่ถึงห้าพัน ปีก่อน สงบ ทะเลาะ สงคราม ปรองดอง สงบ ทะเลาะ สงคราม ปรองดอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันสิบ ห้าสิบ ปีนั้น เรายังมีประชากรที่จำความเลวร้ายของสงครามได้ แต่คนรุ่นนั้นทยอยล้มหายตายจากไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สงครามจึงคุกรุ่นในทุกภูมิภาค นี่จึงไม่ใช่เวลามาดัดจริตทำจิตใจสูงส่งด้วยการต่อต้านสงครามและการสะสมอาวุธ คนต่อต้านสงครามและการสะสมอาวุธคือคนอ่อนแอและไร้ความรับผิดชอบเรื่องความมั่นคงของชาติครับ ผมก็ไม่สนับสนุนการมีสงครามเช่นกัน สงครามคือการกระทำของคนโง่ แต่เมื่อเราต้องอยู่ร่วมโลกกับคนโง่ กับฮุนเซน เราต้องชนะ เราต้องทำลายเขมรหรืออริราชศัตรูให้รุนแรงที่สุด หนึ่ง ใครด้อยค่าทหารและรณรงค์ลดอาวุธกองทัพไทยมาตลอดหลายปี มันคือสิทธิ์ครับ อย่าด่าว่าเขา แต่ให้เก็บเป็นบทเรียนสำหรับการอ่อนด้อยความเข้าใจในโลกของคนเหล่านี้ และอย่าเพิ่งให้คนกลุ่มนี้มามีบทบาทในการปกครอง ที่จะเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติ อย่ามีศีรษะไว้คั่นหู และอย่ามีปากไว้คั่นคาง หมายถึงการจะพูดอะไรไปเรื่อย ต้องมองความมั่นคงของชาติเป็นที่ตั้งก่อน อย่าดัดจริตเอาความเก๋หรือความหมั่นไส้ทหารเป็นที่ตั้ง สอง กลับกัน ประเทศต้องมีระบบตรวจสอบการใช้งบประมาณทหารที่โปร่งใส จากนี้ไปไทยต้องเร่งสะสมอาวุธและแสนยานุภาพ รอบหน้าเขมรจะมาแรงกว่าเดิมแน่ หรือเป็นชาติอื่นไม่มีใครทราบ แต่เราต้องมั่นใจว่าแสนยานุภาพของทัพไทยต้องเป็นหนึ่งในสามของภูมิภาค เพื่อไม่ให้ใครมารังแก งบประมาณจะรั่วไหลเละเทะอีกไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ หาเรื่องสร้างตึกเอาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เราต้องสะสมและพัฒนาอาวุธที่รุนแรงได้เอง สหรัฐบุกเวเนซุเอลารอบนี้ นักกฎหมายในสหรัฐเองก็ announce ว่ากระทำผิดกฎหมายหลายเรื่อง แต่เวเนซุเอลาเองก็ทำผิดเยอะเองด้วย ซึ่งก็เป็นตัวอย่างว่าอย่าดัดจริตรักสันติ ผิดที่ ผิดยุค ผิดสถานการณ์ ใครรู้ตัวว่าเป็น loser ไม่ขอโทษทหารให้ชัด ก็ควรเปลี่ยนใจ แต่อย่าบิดพลิ้วสิ่งที่เคยพูดครับ มันไม่แมนเลย นิทานเรื่องทรัมป์พ่อปู สอนให้รู้ว่าถ้าสู้กับเขมรต้องเดินตามพ่อปู จับงูเกงกองมาใส่โหล ทำยาดองซะเลย เปลวสีเงิน